สร้างใหญ่
แม่น
ประคำสวยลำด้วยกษัตริย์นั่นบ่
แม่น จั่งใดได้เพิ่นส่งมาเรียนบ่
แม่นอยู่ค่ะน้องเพิ่นส่งมาเรียนครับ
แรงบันดาลใจบ่
<laughs> แรงบันดาลใจตัว
หึ ไปพ้ออาจารย์อยู่กาฬสินธุ์อาจารย์กาฬสินธุ์บ่อาจารย์อาจารย์เศรษฐาบ่
เออ
บ่
เพิ่นเพิ่นมาหาอยู่เด้ขะน้อยแต่ว่าเพิ่นคุมผ้าไหมอย่างดีเด้แต่ว่าแต่ว่าบ่อั่นแต่ว่าแต่ว่าบ่เห็นผมเพิ่นบ่เห็นผมนะค่ะ
บ่ โอ้ บ่
แม่นครับ
คือบ่ไปเป็นหยังบ่พ้อกัน
ส่งสูตรอยู่มาบ่ถึงเวลา
ท่านท่านเรียนห้องใดนี่
เรียนห้องหาครับ
โอ้ เดี๋ยวขึ้นห้องหนึ่งจักหน่อยนี่แหละเนาะ
สิขึ้นจักหน่อยนี่ล่ะ
อืม ภาคเพียรขยันเอาเด้อ
ขาน้อย
อืม ได้มาสู้แล้วต้องสู้ไปให้สุดเด้ สู้ไปให้สุดทางเด้อ ฮะ
แม่นอยู่ขาน้อย
อืม
คือจังจันโอ้เราเว้าน่ะเนาะครับเนาะเว้าแต่ยามมื้อ
อืมผิดแล้ว
เว้าเว้าเพิ่นเว้าจะได้แหน่
เช้าพุ่นเด้ มันว่าเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังเขาเหยียบเพิ่นว่า
อิหยังอีก
ตายก็ตายนะพุ่นเขาสิย่องดอกว่าหาร
เออ
พี่น้องเอ้ยแล้วว่า
<laughs> คือเนาะต้องสู้เด้อ อาจารย์ได้สอนนำห้องหาอาจารย์ได้สอนไผ
ค่ะ อาจารย์วีรยุทธ์วรวิโรครับ
สอนเอ่ออาจารย์เราใจดีเด้เนาะ
ใจดีอยู่ค่ะน้อย
เราเราเว้าเรา
ถามมึงเนี่ยเราปากบ่ล่ะอาจารย์แล้ว
เราเว้าขยายอธิบายหลายบ่เราเว้าหลายบ่หรือเว้าเว้า
โอ้ ยตัวจริงแล้วเราเว้าบ่เซาได้หรอค่ะน้อย
บ่บ่
ค่ะน้อย
แม่นบ่เว้าถามคำตอบคำหรือว่า
โอ้ยเห็นแล้วบ่ปากจังซี่อย่าจือเด้ค่ะน้อย
บ่ บ่เราเราร้ายเป็นอยู่บ่
เราหายบ่เป็นเด้ล่ะค่ะน้อย
บ่
เราหายบ่เป็น
ผมบ่เคยเห็นร้ายเพิ่นเทื่ออืมอาจารย์เพิ่นอาจารย์เพิ่นมาส่งคนญาติคนโยมมาส่งเลยบ่มื้อน่ะหรือขึ้นเครื่องมาบ่นี่
อันใดค่ะน้อง
ขึ้นเครื่องมาเรียนบ่
บ่แล้วนั่งรถไฟมาค่ะ
เครื่องตัวเครื่องรถไฟ
อ๋อ
แม่นอยู่นั่งเครื่องนั่งเหล็กไหลมาอย่างดีเลยเด้
โอ้ย
นั่งเหล็กไหลมา
มีของดีมาบ่ของดีอยู่หลวงปู่เครื่อง
บ่มีเด้ค่ะน้อย
ฮะ
อยู่ไสพาได้หลายอยู่ใน
บ่มีค่ะ
อืม
ถุง
เออบ่แม่นอยู่ในถุงบ่
จักได้เขียนบ่ดอก
ใช้เอามาเบิ่งแหน่เบิ่งเบิ่งเป็นชมเป็นขวัญตาแหน่ตั่วเนาะให้ผมเบิ่งแหน่
เขียนอยู่แต่องค์เก่าๆนี่ล่ะ
หลวงพ่ออิหยังซั้น
เขียนอยู่แต่หลวงพ่อคูณกับหลวงปู่อันหลวงปู่องค์ตื้อค่ะน้อย
ปึ๊บ อืมรุ่นแรกบ่
บ่บ่ฮอดรุ่นแรกดอกบ่ทัน
แรกที่ท่านได้นั่นแหละ
รุ่นแรกแล้วค่ะน้อยบ่ก่อนสิได้ผ่านมือผู้อื่นมาก่อน
บ่ หลายล้านบ่ได้ข่าวว่า
หลายล้าน
โอ้หลายล้านอยู่ล้านใดแหน่
เป็นแสนพุ่นเลยกว่าสิหามาได้
ร้านนี้บ่มีก็ไปหาร้านนั้นบ่
เป็นแสนเลยเด้กว่าสิหามาได้นี่
โอ้แสนลำบากที่สิหามาได้
แสนสาหัสแสนสาหัสกว่าสิหามาได้ค่ะน้อย
โอ้นั่นเด้อสู้เอาเด้อ
เราสิสู้เอาแล้วค่ะน้อยสิตั้งใจเฮ็ดเอา
มันเป็นกำลังอืม อืม
ให้มันได้เป็นมหงมหาพอให้ได้เป็นนาคหลวงคือเขาคือไทบ้านเขาว่าเขาลือในท้อให้ได้ชีพบ้านซาหาบ้านลือพู้นล่ะว่าซั่น
อืม สาธุ เออผมเป็นกำลังใจให้เด้อ
<laughs> สาธุ
สาธุสาธุ